มาพร้อมกันเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเดิน
มาแล้วเฮ้ยในที่สุดเองก็มาแล้ว
ผมมันน้อย
ฟิล์มกี่โมงแล้วตอนนี้สิบแปดนาฬิกายัง
ใช่
สิบแปดนาฬิกามันมาแล้วครับทุกคนมันมาแล้
มามันน้อย
ว มันมาแล้วครับมาหาแม่มันแล้ว ไอ้เหมียวดีใจใหญ่เลยเหมียวเดินไปต้อนรับไอ้นั่นวิ่งมากินฟิล์มเห็นไหมมันหิวน้ำ ไปอยู่ไหนมาน้ำไม่มีกินนะพวกเอง ไปอยู่ไหนมา นั่นนะไปหาแม่เอง จ้า ถ่ายรูปวัวจ้า ฟิล์มต้องหาน้ำมาให้มันแล้วเดี๋ยวมันหิวน้ำจะแย่
คุณลองไปจับมันดิ จับบ่อยแล้ว
จับได้น้องฟิล์มจับน้องฟิล์มก่อน
ไป
อย่าทำหมา
เองต้องแบบทำตัวช้าๆจะทำให้มันกลัว
เห็นไหมมันจะชนไอ้เหมียวแล้ว
ตัวนั้นมันชอบให้จับจมูกเดี๋ยวเองเอื้อมมือ
แล้วมันเดินทั้งคืนมันไม่เคยกลัวหมาทั้งซอยมันตัวเดียวมันซัดหมาทั้งซอยเลย
ตัวนั้นมันชอบให้จับจมูก
เก่งนะเนอะไอตัวนี้น่ะเก่งนะเนอะนี่แหละเดินทั่วหมู่บ้านที่แม่บอกว่ามันไม่กลัวหมาเลยเหรอเป็นสิบเป็นสิบ
มันชอบให้จับเดี๋ยวตี
มันชอบให้จับมันเล่นกับน้องฟิล์มทุกวัน
มันซิ่งด้วยนะตัวนั้นอ่ะ
นี่ไอตัวนี้เก่งกว่านี่ตัวนี้เก่งซัดหมาเลยเห็นหมาไม่ได้หรอก
อันนั้น อันนั้นมันจะชนนะเฟิร์สระวังนะมันโหด มันรำคาญไงเวลาเราไปจับ
เป็นวัวน้อยที่ซัดหมาได้อ่ะโคตรเก่งอ่ะแล้วมันชอบให้จับอ่ะตัวนั้นอ่ะเฟิร์สมันอยากให้จับบ้าง
ตัวนั้นมันอยากเล่น
มันอยากเล่น
อุ้ยมันเดินมาอีกแล้วหมู
มันอยากให้จับตอนเนี่ยมันเห็นในตัวนี้ให้จับปั๊บมันก็อยากให้จับบ้าง
แต่ก่อนมันไม่ให้จับใช่ไหม
ใช่ แล้วมันเห็นน้องฟิล์มมันจะวิ่งมาหาน้องฟิล์มเลย มันอยากให้น้องฟิล์มจับจมูกมัน เก่งนะมีแต่เก่งๆเลย มาทั้งหมู่บ้านน่ะ วัวเราไม่เคยกลัวเลย ไล่ชนเขาน่ะเก่งนะ
มัดไว้ด้วยหมูเลิกกูแกโพสประจานหมดแล้วเด้อ
อ้วนด้วย เป็นวัวน้อยที่อ้วนพิสดารมาก
ผมมันน้อย มันน้อยมันน้อยมันน้อยอู้หูโอ้โหเนาะ
เห็นหมาไม่ได้เลยมันหิวน้ำมากเลยฟิล์มดูอ่ะ
ตักให้มันน้อยมันจะมากินน้ำเนี่ย
มันจะกินน้ำแล้วทีนี้น้ำหมด
อืมไอสองคนนี้ไปด้วยกันนะเนี่ยตัวนี้ อ้วนมากเลย
ฮะมันไม่ให้เฟิร์สจับ
อ้วนจนน่าดูอ่ะ
ไปหาน้ำแล้วเดี๋ยวไม่มีน้ำนะ เดินผ่านนะไม่มีน้ำ
อืมไปพี่ไปเอาน้ำมาหน่อย ขับมอเตอร์ไซค์ใส่น้ำให้มันไม่ต้องตักไงเอาใช่
เดี๋ยวมันเดินไปที่โอ่งมันไปกินที่โอ่งที่บ้าน เฮ้ยอย่างงับถุงนะเอง
น่าขับไม่ล่ะเดี๋ยวเขาเอาถังน้ำกลับ